สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านอยู่ผมโชคดี เอช อี โอ นะครับ <coughs> วันนี้เรามาเล่นฟอเรนกันนะฮะ แต่ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่า เรามาดูกันหน่อยนะฮะ เราจะมาออกคลิปกันนะฮะ สวัสดีคุณ โอ ไอ โอ สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ แล้วก็ ที อี ด้วยนะฮะ เดี๋ยวถ้าพ่อผมมาเนี่ยผมจะให้พ่อผมลงคลิปให้ วันนี้เรามาเล่นฟอเรนกันก่อนดู โล่มันอย่างกากอะเดี๋ยวดิโล่อย่างกาก บางทีผมอาจจะไม่พูดนะ ผมขอไม่พูดหน่อยนะโหลดนานมาก คนมีคนแต่เว็บไฟกากๆเจ็ดเซตจอยเจ็ดเซตจอยเจ็ดเซตจอย เกม Roblox นะฮะ ผมอยู่หน้าจอคอมแต่ก็เล่นอันนี้ไป
Welcome to Arena of Valor.
ด้วย แต่ตูไม่รู้ตูจะเล่นได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า
Prepare to engage.
เดี๋ยวผมขยับคอมก่อนแป๊บนึง
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ทีอีก็บอกผมด้วยว่า
ว้าว
จริงจริงกดเลย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ลืมไปว่าตัวเองเลือกฟาร์มมานี่หว่า
Retreat!
โอ้โห
First blood!
กิ้มบัฟแดง
ลุยแล้วนะ
โอ้ดูดิปลาดอกมันนูนอะไรวะ
Retreat!
กิ้มลดคูลดาวน์หน่อยแล้วกันเวลา skill สองผมมาเนี่ยผมชอบจริงๆเวลา skill สองฟอร์เรียนมา
An enemy has been defeated.
<laughs> มือต้องเร็วนะมือต้องเร็วมือต้องเร็ว
An enemy has been defeated.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
อาเรนอาเรนสู้กับ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
An ally has been
อืม ฟอร์เรนไม่ต้องพูดมาก
เอาไว้ค่อย
defeated.
หรอกครับ
คิดก็แล้วกัน
ทาร่าทาร่าทาร่าเลือดเหลือน้อยนะ
You have been defeated.
แลกกันคุ้มคุ้มคุ้มอยู่คุ้ม อยู่
You have defeated an enemy.
นอนตายพร้อมกันแหละดูดิ <laughs> คุ้มอยู่ คุ้มอยู่นะฮะทุกคนคุ้มอยู่ คุ้มอยู่ทุกคน คุ้มอยู่ คุ้มอยู่นะ เราแลกกัน ไม่เป็นไร ฟอร์เรนนี่เป็นตัวที่บางๆมาก บางโคตรๆเลยนะ บางสุดน่ะ ฟอร์เรน
ลุยแล้วนะ
แล้วมันจะมาป่วนป่าผมอ่ะ มันป่วนป่า
ว้าว
โอ้โห จะแตก
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้เกือบแตกอ่ะ
An ally has been defeated.
เสียบรรยากาศซะ
ยังแตก เกือบแตกเมื่อกี้ โอ้โห ทุกคนดูดิเกือบแตก โอ้โน บัสผมสู้ไม่ได้นะ บัสน่ะ มันป่วนป่า บัสป่วนป่า บัสเขาป่วนป่าผมอ่ะ ดูดิผม เข้าไปก็ตาย ผมจะเข้าไปทำไม
You have defeated an enemy.
ผมเข้าไปก็ตาย ผมสู้อาเลนไม่ไหวจริงๆ อาเลนเป็นทีมเรา ต่อให้ผมหนึ่งวีหนึ่งกับเขาเนี่ยไงผมก็ชนะเขาไม่ได้ เขา ผมนั่นแหละบาง เขามี skill stun อยู่
An enemy has been defeated.
โอ้โหเขาลัดบู
An enemy has been defeated.
เขาลัดดูดิอาเลนลัดผม โอ้โห คีป
An enemy has been defeated.
โอ้โห อาเลน
An ally has been defeated. You have been defeated.
เอ้า เอ้า เอ้า
Enemy double kill.
เอ้า กูตายเพราะเมดเนี่ยนะ <laughs> โอ้โห กูอย่างเกลียด อย่างเกลียดแหละ ขออภัยในคำหยาบนิดนึงนะฮะ
An enemy has been defeated.
อ่าอ๋อ
สลับเลนด้วยนะฮะ มันสี่นาทีขึ้นไปแล้ว ผมจะสลับเลน มันอยู่เลนกลาง ผมขอฟาร์มหน่อยแล้วกัน ผมจะไม่ตายอีกแล้ว ตัวนี้ จริง จิ้มไป
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ฟอร์เรน cooldown นานนะแต่ผมว่าถ้าลำเป็นนี่ก็ cooldown ไม่นานหรอก ผมมันเข้าไม่ได้ ถ้าผมเข้าไปผมก็ตาย ผมก็เดี้ยงได้เหมือนกันนะฮะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ดอกให้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
จังหวะนี้ต้องปิ้นหนี จะปิ้นหนีอีกทีนึง ไม่คุ้ม เลย
You have been defeated.
ไงเขาก็ตายนะ
An enemy has been defeated.
นั่นนี่สามสามสามดูสกอร์ดิ โอ้โห อาเรนตายหนักกว่าผมนั่นเนี่ย สามสี่สอง
Your team has destroyed a tower.
มีโอกาสแพ้นะตานี้นะฮะ
An enemy has been defeated.
เพื่อนผมมันก็รอผมไป
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
อือเล่นยากเหมือนกันนะฟอร์เรนเนี่ย ไม่ได้เล่นยากตรงอะไรเล่นยากตรงทีมบอกให้รวมกลุ่มมันไม่ยอมรวม
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายสุด
ผมเก็บดาบไปจิ้ม หมุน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  จิ้มไปก่อน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ผมผมฆ่าสองผมฆ่าสองผมฆ่าสอง
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ผมฆ่าสองทุกคนผมฆ่า
Your tower has been destroyed.
สอง
Double kill.
โอ้โห ทุกคนนี่อย่างรวมอ่ะ รวมกลุ่มรวม กลุ่ม
Your team has destroyed a tower.
ทุกคนนี่อย่างโหดอ่ะ <laughs> ผมฆ่าไปห้าไม่รู้จะอันนี้ได้หรือเปล่า อุ้ย
An ally has been defeated.
อุ้ย บัสผมสู้ไม่ได้ จริงบัส
Your team has destroyed a tower.
ต้องรอทีมเข้าด้วยอะถ้าทีมไม่เข้าผมไม่งั้นผมสู้ไม่ได้อะ ผมแพ้ทางบัส กับอเลนหรือเปล่า
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
ผมเข้าไม่ได้นะผมเข้าจังหวะนี้ช็อตนี้ผมตายนะทุกคน ช็อตนี้ผมเข้าไม่ได้
มาเริ่มเต้นรำกัน
ถ้าผมเข้าคือผมตาย โอ้ช็อตนี้เข้าไม่ได้จริงอ่ะขอโทษ
ลุยแล้วนะ
เฮ้ยบัสบัสบัสมี
An ally has been defeated.
บัสอยู่ในหน้า จิ้มป้อมผมไม่เอาด้วย ผมไม่เอาด้วยโอ้โห
Ultimate!
มาดวลกับข้า
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงอันตินี้ก่อนเดี๋ยวโดนมีหน้า
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โดนมีหน้า solo queue อายนะโดนถ้าโดนมีหน้า
Kill!
solo queue เนี่ยอายทีมนะ
Onslaught!
ไม่ต้องมาพูดสองหรอกฟอเรน สุดป่ะ ผมฟอเล่นฟอเรนเป็นอยู่นะแต่ไม่ได้เล่นเป็นในขนาดนะ
หนึ่ง
ผมก็ไม่ได้เล่นเป็นอะไรขนาดนั้นหรอกผมพอเล่น ได้นะฮะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้เล่นเป็นเลย ใครข้ามฆ่าอบิโซดากอน
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
โอ้โหดูดิ เกมนี้นานนั่นน่ะ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
เพื่อนผมมันยังพูดว่าเบลอ <laughs> ทีเขาบอกว่า Bob is play Rov ลอง ผมเล่นกำลังเล่น Rov อยู่ตอนนั้น
An ally has been defeated.
โอ้โห อาเลนเข้าไปแบบนั้น
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
มันก็ต้องตายป่ะเพื่อน มันไม่รอดหรอก เดี๋ยว
ลุยแล้วนะ
อัน โอ้โหผมเข้าช็อตได้ไงผมก็ตาย ผมสู้ไม่ได้จริง
An ally has been defeated.
มารุมมาเฟียไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะจริง
วันนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
คำพูดนี้ยังใช้ได้ อุ้ย สูสี สูสี สูสีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย ผมเข้าไม่ได้เหมือนเดิม ถ้าไม่มีอเลนเข้าก่อน ถ้าอเลนเข้าก่อนอ่ะ ผมเข้าได้ เดี๋ยวผมจะตาย เอา โอ้เดินไม่ดูทาง อืม
Bloodbath!
โอ้แบบนี้ ผมเล่นไม่เป็นหรอกฟอเรน
มาเริ่มเต้นรำกัน
ถามว่าจะหยิบมาทำไม
Dominating!
ลุยแล้วนะ
Double kill!
เฮ้ยโอ้โห ผม solo queue อะ
ว้าว
solo queue ได้เฉยเกือบทั้งทีมอะเกือบ solo queue ได้ทั้งทีมอะท่านผู้ชม โอ้ยโดน stun
An enemy has been defeated.
โอ้ เกือบตาย ผมเข้าไม่ได้จริงช็อตนะ ผมต้อง warp กลับบ้านก่อน
An ally has been defeated.
ผมสัญญาแล้วผมจะไม่ตายอีกสักที่ไหนล่ะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
ลุยแล้วนะ
สักที่ไหนล่ะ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 ใครบอกว่าจะกลับบ้านใครบอกว่าจะกลับบ้านใครบอกจะกลับบ้าน
ว้าว
ต้องกลับจริงๆแล้วแหละ
An ally has been defeated.
ถ้าไม่กลับจริงๆผมตาย จะใส่คนเดียวดีๆไหมเนี่ย รู้สึกอยากใส่วะ คันไม้คันมือเลยทุกคน ผมเริ่มคันไม้คันมืออยากใส่แล้วว่ะ คันไม้คันมืออยากลำว่ะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก็ลำใส่หน้าแม่มหรอก โอ้โห มากันแบบนี้ทุกคน ผมจะสู้ไหวได้ไง ถามหน่อยแบบเนี้ย ผมเข้าไปคือตาย แต่ถ้ามีแต่ตัวเบาๆผมเข้าไปได้ โอ้โห ทาร่า
Your tower has been destroyed.
โอ้ยอันตี
กับข้า
ต้องอันตีแล้วแหละ อันตีแล้วแหละ
มาเริ่มเต้นรำ
An enemy has been defeated.
โอ้โหโดน shutdown ไม่นะ
Down.
โอ้โหอาเลนตายเป็ด โอ้โหอาเลนอาเลนสุดที่รักทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ โอ้โหทุกคนดูดิ ดูดิ โอ้โห ผมสู้ ใครไม่ได้เลย
Your tower has been destroyed.
โดนแต่เขาตัวเบิร์ดเบิร์ดทั้งนั้นอ่ะ ผมเดินโดนแต่ตัวเบิร์ดเบิร์ด
Your team has destroyed a tower.
ผมชอบโดนแต่โดนแต่ตัวเบิร์ดเบิร์ดเป็นไรวะ
ดวงกลาง
อันนี้ผมสงสัยเหมือนกันนะ
An ally has been defeated.
โดนแม่มแต่ตัวเบิร์ดเบิร์ดมาละ เรามาช่วยละ เรามาช่วยละ เรามาช่วยละ
Enemy ultimate.
โอ้โห อะไรเนี่ย บัก
Bloodbath.
บักแม่มิงตาย โอ้โห ดู
ลุยแล้วนะ
Enemy double kill.
โอ้โห แป๊บนะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
โอ้โหของชิ้นนี้ผมยังไม่อยากออกเลย ออกตอนเกาะเกิดดีกว่า ผมน่าจะออกตอนเกาะเกิดมาก่อน แล้วก็ผมจะขายเกาะเกิด แล้วโอ้โหทำเหมือน pro player
ว้าว
You have defeated an enemy.
พูด เหมือนกับโปรอะ
Shut down.
นะทำไมผม solo queue วะดอกไม่โดน ดอกไม่โดนคือจบ ทุกคน ผมกำลังจะโดนฆ่า
Enemy ultimate.
I hate this game.
คือเทพ
<laughs> I hate this game. This game is noob. หยอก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 เรื่องธรรมดาดูคิวผม ไม่ก็แพ้อยู่แล้วแหละ เอ้ยไม่ใช่ ผมพูดผิดไงผมก็ได้ที่โหลทุกคน จะถอยทำไมล่ะ
An ally has been defeated.
เนี่ย ในจังหวะเนี้ยผมไม่สามารถ solo queue ได้นะถ้ามีบัตเนี่ย
An ally has been defeated.
ถ้ามีแต่ตัวเบาๆผม solo queue ได้อยู่
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
ผมไม่กลัว เมื่อกี้อย่างที่เห็นกันนะฮะ เมื่อกี้ผมดอกไม่โดน ถ้าดอกโดนมันจะได้อยู่เพราะ
ปรับตัวและก้าวข้ามขีด
ดูดเลือดแรงมาก มันดูดเลือดแรงฟอร์เรนเนี่ย
Dominating.
ต้องมีใครออกดาบดาบตัดเลือดไหม ไม่มีก็เล่นสบายดิฮะ เห็นว่าผมเล่นกระจอกกันใช่ไหมเอาไม่นะ
มาเริ่มเต้น
เว้ยเพื่อน
You have defeated an enemy.
มานี่ดิ เมื่อกี้ทำอะไรไว้ โอ้โหหนี ดูดิ ทุกคนเขาหนีผมอ่ะ โอ้โห ดู
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่างเงิมเอาไว้ค่อย
ดูดิทุกคนเขาหนีผมอ่ะ
ก็แล้ว
โอ้โห ไม่ต้องหนี เดี๋ยวผมจะจบ
มาดวลกับข้า
โอ้เขาหนีอ่ะ
หนึ่ง
เมื่อกี้หมัดไม่ทำงาน
ว้าว
โอ้ตายเพราะคีบไอเวนอาเรนตายไปสิบคิกซี่ตายไปเจ็ด
Enemy onslaught.
อันนี้ตายไปสี่ เทนาดไม่ตาย
เจ้านี่กลิ่นเหม็น
ตายคิกซี่
Enemy bloodbath.
อืมไม่เป็นไรเราไม่สนอันดับนะฮะแต่ผมจะพยายามเอาอันดับหนึ่งให้ได้ นะครับ ผมอย่างเบื่อเลยเวลาอะไรแบบเนี้ย
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ ไม่ต้องฟอร์เรน
Enemy dominating.
แค่พูดแค่นี้ผมก็รู้แล้วว่าคุณจะพูดอะไร
An enemy has been defeated.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือ
นี่นั่นน่ะ
Your team has destroyed a tower.
สอง
เนี่ยเขาให้รำกันกดกดกดโจมตีได้ปุ๊บกด skill หนึ่งโจมตีรัวๆเก็บดอกโจมตีแล้วกด skill สองรัวๆถ้ารำได้นะ
Legendary!
อุ้ยตัวใหญ่ฟอเรน กลับ
เก้า ยกจ้วงแทง
Shut down!
ไม่ทิ่มหน่อยทีนึง จบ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 
ว้าว
มีเกาะเกิดเหรอจ๊ะมีหน้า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 มีเกาะเกิดเหรอ
Your team has destroyed a tower.
จะเอาพาบอก
An enemy has been defeated.
เอาพาบอกไม่ได้ damage ยังไม่พอ
Victory!
อืมมาดูกันใครที่โหล ชัวร์ ชัวร์ อืมอันดับสองผมขอ ผมขออันนี้นะฮะ ตัดจบคลิปแล้วนะฮะ นี่ นี่นะฮะ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะฮะ บ๊ายบาย